สวัสดีค่ะ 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 นกลดาฟ้าอุบลนะคะบ่ได้ห่างหายไปไสค่ะพี่น้องนะคะขอยากหลายนะคะช่วงนี้นะคะยากกับการสอนนะคะคิดฮอดคิดถึงค่ะคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนทุกคนนะคะมื้อนี้ นะคะคือเก่าคือเดิมค่ะมื้อนี้นะคะหลังจากที่บ่ได้อัดคลิปมาประมาณเกือบเดือนนะคะเลิกงานค่ะพี่น้องช่วงนี้เลิกงานนะคะกะบ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้สิพาไปกินหมูกระทะนะคะมื้อนี้สิพาไปกินหมูกระทะนะคะว่าอ่ามื้อนี้เมื่อยหลายสอนหลายนะคะก็เลยมีโอกาสค่ะเลิกงานช่วงแลงๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวสิพาไปกินหมูกระทะนะคะพี่น้องก่อนสิไปกินหมูกระทะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับนกลดาในเด้อนะคะกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดเข้าไปค่ะกดเข้าไปค่ะอย่าลืมนะคะฝากติดตามน้ำแน่เด้อนะคะ ค่ะและเราก็มาถึงร้านหมูกระทะแล้วนะคะวันนี้เขาจะพามากินแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะร้อยยี่สิบเก้านะคะอยู่วารินค่ะร้านโจโจ้จ้า สั่งน้ำหรือยัง สั่งแล้วน้ำเปล่า ไปเข้าห้องน้ำก่อนโทรศัพท์ กดวางเลยก็จะ ไม่จะเอาช้อนแบบอันหนึ่ง
มันไม่มี
ช้อนอีกแบบหนึ่งมีไหม
มันหมด
เนี่ยค่ะก็เป็นพวกแตงโม ยั่วๆนะคะ ก็นี่เป็นพวกของทอดนะจ๊ะ เอาอะไรอีกไหมยาย อ่ะผ่อนไฟลงหน่อยค่ะ รู้สึกว่าไฟมันจะไอ้นั่น
ใครเอามาตีที่ละใคร
ที่ได้ใส่
ตีที่
บุฟเฟ่ทะเลค่ะบุฟเฟ่บุฟเฟ่ค่ะไม่ใช่ทะเลแต่ว่ามีทะเลนิดหน่อยนะคะเราก็สั่งเอาได้ค่ะ นะคะ หมูกระทะจ้าหมูกระทะยั่วๆจ้าหมูกระทะยั่วๆจ้า เอาเนื้อขึ้นหน่อยจ้า ก็มี บรรยากาศนะคะ ใส่เบาๆพอนะคะ วันนี้เรากินแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ ไม่จำกัดเวลานะจ๊ะ อ่ะฟางนั่งเลยจ้ะ มากินกันเลยจ้า แซ่บ สองสาวกินเลยจ้า สองสาวจ้า อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ
ยั่วๆจ้า จะตำส้มตำจ้า ส้มตำจ้า ยั่วๆจ้า มีส้มตำด้วยนะจ๊ะ เกลือเทศ แต่มันไม่มีข้าวปุ้น
ตำแซ่บๆนะคะ
มันไม่ข้าวปุ้นเขาก็ใส่ใส่แต่
ปลาร้าค่ะปลาร้า
ปลาร้าสิริพรจ้า
แซ่บ ใส่ลงไปเลย
วันนี้ผงนัว
ผงนัว ใส่เลย ใส่ละใส่ละใส่หน่อยใส่หน่อยพี่น้องเอ้
ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยนะจ้าน้ำตาลจ้า
ย
ปกติก็กินเปรี้ยวหวาน น้ำปลา
เค็มจ้ะแม่แม่เค็มจ้า
มะละกอ แต่จริงๆเราใส่พวกปลาหมึกได้ไหม
<laughs> ใส่ได้ใส่ลงไปเลย ใส่ด้วยหน่อย
ปลาหมึกนะคะ เขาให้ใส่ได้
อร่อยหรือยัง
เค็ม
ค่ะ ตำต่อเลยค่ะ
อาจารย์มา
จานนะครับจาน ปึ๊บไป โอ้โหน่ากินมากเลยค่ะ
เน้นเครื่องจ้ายั่วๆ
แซ่บปะเนาะแซ่บปะเนาะไม่สิเข้มปะเนาะ
ออกเค็มจ้า โอ้ย
เอาขึ้นหน่อยค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ
หืม
ไป
ยั่ว ขั้นตอนสุดท้ายของการกินหมูกระทะนะคะ กินไอติมจ้าของหวานยั่วๆจ้า
กินคนเดียวเลยนะคะถ้วยใหญ่ขนาดนี้ ดูค่ะไม่แบ่งใครกินเลย นั่งกินนานแล้วนะคะเนี่ย
มีหลายรส แซ่บๆ อร่อยมาก หวาน
ดูพุงค่ะ ดูพุงก่อนนะคะ อู้ดูค่ะหมูกินใหญ่มากเลยค่ะโอ้ยไม่สวยเลยเนาะ
ก็ฝากพี่น้อง
ยิ้มจริงไหมคะ
นะคะฝากติดตามช่องนกลดาฝ่าอุบลค่ะ นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับนกลดาฝ่าอุบลเด้อคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรจะพาไปดูอะไรต้องคอยติดตามนะคะคลิปนี้ลาไปแล้ว
บ๊ายบาย